ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคตขนุนครับ หรือว่าตาขนุนนั่นเอง ตามที่เฮาเอิ้นมาเนาะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องก็คงสิฮู้ว่าต้นขนุนนี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับ ที่หลายบ้านหลายเฮือนหรือว่าตามฮั้วสวนไฮ่นาเฮาก็นิยมมักนำมาปลูกเนาะครับ ก็เป็นไม้มงคลก็ตามชื่อเพิ่นล่ะครับ ชื่อเพิ่นก็ขนุนครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาคตของเพิ่นครับ ว่าสิเป็นจั่งใดน้อ สิคตใหญ่หรือคตน้อยครับ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็อันนี้มีอยู่สามคตรวมกันเนาะ ก็เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาอยู่นำกันได้จั่งใดเนาะครับ ก็เบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ ผมสิได้จิ้มเอา ว่าเพิ่นสิมีลักษณะจั่งใด ครับ ก็จิ้มยากแหน่อยู่ เปลือกเพิ่นก็ นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็กำลังสิออกแล้ว อ้าว หลุดแล้วครับ ครับ หลุดออกมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อ เดี๋ยวจั่งไปชม ตอนที่ผมได้แกะเปลือกออกเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิใหญ่ส่ำใดเนาะครับ ก็ไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับ นี่เด้อครับ ตอนแกะออกแล้วก็สิมีลักษณะจั่งซี้แหละครับ ก็สวยงามดีอยู่ครับ ก็บ่ได้ถือว่าเป็นคตใหญ่ปานใดครับ ก็พอดีพก พอดีติดโตได้ง่ายครับ ส่ำนี้ ก็ความเชื่อเพิ่นก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเนาะครับ ว่าช่อยขนุน ซ่อยขนุนนี่แหละครับ ซ่อยยู้ซ่อยหนุนซ่อยชูครับ หนุนในเรื่องหน้าที่การงานการเงินนี่ ให้มีดีขึ้นครับ ซ่อยหนุนบ่ให้ตกต่ำลง ก็ถือว่าชื่อเพิ่นเป็นมงคลครับ ก็นิยมปลูกหากันหลายตามบ้านตามเฮือนเนาะ ซ่อยยู้ซ่อยหนุน ก็แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลล่ะครับ ของจั่งซี้ ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับ ว่าเป็นตาเชื่อบ่ มันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะครับ ของจั่งซี้ก็แล้วแต่ไผสิเชื่อครับ ก็ซอยยู้ซอยหนุน เพิ่นเด่นในทางนี้ครับ ครับ คลิปนี้ผมก็สิขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ